โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับ Freddy The Nightmare นั่นเอง กับเซตที่จะทำให้การปั่นไฟเป็นเรื่องนรกแตกมากๆ เออถ้ามันได้ใช้อะนะ โดยเริ่มจาก add-on ก่อนละกัน add-on แดงก็ไม่มีอะไรมากกันที่เริ่มเกมมาจะไม่เซอร์เขาเข้าฝันทันทีทุกคนเลยอะก็จะให้ต้นเกมพอได้ได้ง่ายหน่อย แล้วก็ add-on พระเอกเลยนั่นคือชุดสีน้ำเงิน เมื่อผู้รอดชีวิตทำการกดเช็คพลาดอะทั้งจากการปั่นไฟแล้วก็ฮิวเนาะจะสูญเสียความคืบหน้าเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์อะคือโดยปกติการปั่นไฟหรือการฮิวอะถ้าเกิดเรากด จะเช็คพลาดอะจะสูญเสียไป สิบเปอร์เซ็นต์ ของความคืบหน้าทั้งหมดที่ทำไว้เนาะแล้วก็ถ้ารวมกับ add-on นี้ก็จะหายไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะก็นั่นแหละอย่ากดพลาดละกัน แล้วก็ในส่วนของ perk ก็จะมีตามนี้แหละฮะอันแรกก็จะเป็น Undying ที่จะเสียสละระเบิดตัวเองถ้าเกิดมีคนถอนโทเทมไฟได้เนาะแล้วก็ perk ที่สองจะเป็นพระเอกของคลิปนี้แล้วนั่นคือคำสาปเพลงกล่อมนักล่าสาวหรือ Lullaby นั่นเองที่มา combo กับ add-on สีเขียวเนี่ยโดย perk Lullaby เนี่ยยิ่งเราแขวนคนได้มากเท่าไหร่อะเซอร์ก็จะยิ่งปั่นไฟได้ยากขึ้นเท่านั้นเนาะโดยโทเค็นที่หนึ่ง สี่เนี่ยจะไม่เสียงแจ้งเตือนของเจ้าเช็คอะสั้นลงก็จะให้เซอร์เขาตั้งตัวที่ยากขึ้นนั่นแหละและถ้าเกิดครบห้าโทเค็นอะก็จะไม่ไม่มีเสียงแจ้งเตือนของเจ้าเช็คแล้วอะแล้วถ้าเกิดเขาปั่นไฟแล้วระเบิดอะก็จะเสียความคืบหน้าเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ อะก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเขากดเจ้าเช็คพลาดทีหนึ่งอะก็จะหายไปรวมๆคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเกิดรวมกับ perk แล้วก็ add-on อีกอะคือมันเยอะมากเลยนะระเบิดทีนึงก็หายไปแบบแทบจะครึ่งหลอดแล้วอะ โคตรจะปั่นจัดก็จะตรงกับคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้เนาะนั่นคือห้ามปั่นไฟพลาดยังไงล่ะแล้วก็อีกสอง perk ที่เหลือจะเป็นถ่วงเกมเนาะนั่นคือเสียงประสานกับ Dead Man นั่นเองโดย Dead Man เนี่ยถ้าเกิดเราแขวนคนได้แล้วถ้าเกิดเป็นคนปล่อยมือจากเครื่องอ่ะเครื่องจะโดนกั้นเป็นเวลาสี่สิบห้าวิเนาะแล้วก็ perk เสียงประสานเนี่ยถ้าเกิดเราแขวนที่ตะขอสีขาวเครื่องก็จะระเบิดให้เขาแบบบังคับปล่อยมืออ่ะก็จะได้ใช้ Dead Man แบบคุ้มๆหน่อยโอเคก็ตามนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าแต่กูดู โอ้โหแล้วโดน ล็อกด่านด้วยเนี่ยโอเคชิบหายละ คือเอาไหนไงโทเทมไฟอันนั้นห่วยอันนี้ก็ห่วย คือด่านเนี้ยโทเทมไฟมันเกิดแบบหาง่ายมากอะดูดิ มันได้ซ่อนตรงไหนเนี่ยแต่ด่านนี้ค่อนข้างแคบนะน่าจะพอได้อยู่อ่ะมีคนปั่นนี่คนนึงเป็นเฟิงหมิน สวัสดีน้องเฟิงหมิน หลอกมา สวัสดีเพื่อนไม่ได้หลอกฟงหลอกไฟเลยเลย มาหาก่อนหลอกไฟอีกรอบนึงอะ เย้สวัสดีเพื่อนตายยากไหม โอเคคนแรกได้ไวอยู่เดี๋ยวนะโทเทมป่ะน่ะโอ้โหตกใจหมด คือได้ยินเสียงระเบิดตรงโทเทมไฟแล้วแบบหลอนที่หมายเลย อ่าอย่างน้อยตะขอหอยนะก็แบบ เกิดกระจายตัวอยู่เนี่ยถอนเสาเยดเค โคตรโหดงั้นนั่นระเบิด ถอนเสาวะน่ะหรือว่าไง อ่าลอยทางนี้บัดดีเดวิดคิง คนนี้บนลมคมกิบเว้ย โอเค แล้วไปขามุมด้วยเนี่ยนี่ไงเขาจะวนตรงโทเทมไฟผมชิบหายแล้วอ้าอยู่ในเขาวิ่งฉีกอะ ถ้าเกิดเขาฝืนวนที่ผมชิบหายจริงๆเนี่ย ฉีกไหมน่าจะต้องฉีกอยู่แล้วฮะตามสเต็ปจะไปจะไร แต่ยากไหมเอาหวา โคตรสุดจัด โอเคก็ตีไปก่อน เดวิดคิงอยู่นี่เลย หลอกไหม โอเคเขาเหมือนจะเจอเทมไฟหมดแล้วปะ <laughs> โอเครีบแขวนรีบใช้ก่อนนะผมต้องคุมโทเทมด้วยอะเดี๋ยวไม่ได้ใช้อะเดี๋ยวชิบหายเอา ผมจะเล่นอยู่โซนนี่แหละ เดี๋ยวคนนี้ถอนเสาเดี๋ยวทำไมฮิวไปอย่างนั้นน่ะโคตรสุดจัด ถอนปะสุดจัดเอาจริงดิ โอ้โหโคตรโหดอะ ไม่ได้แล้วฮะปล่อยกัน โอเคเดี๋ยวแขวนนี้ต่อเนาะเพราะว่า อ่าเขาถอนเสาไปแล้วไม่มีแทงหลังหรอก ก็ไล่เพลินๆก่อนให้เขาแบบเจ็บทรงเจ็บสี่ไปก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวแป๊บๆเสาก็เกิดแล้วฮะอีกแค่แป๊บเดียว โอเคเอาว่ะอยากจุ๊บให้ปล่อยก่อน ลูกเองปะเนี่ยคนนี้อะไรจะห้าวขนาดนั้นคนเนี้ย คนนี้เขาห้าวหาญมากกันนะน่าจะเป็นลูกเองแหละรอเสาเกิดเนาะ อ่าเรียบร้อย โอเค เหมือนตี้ที่เขาติดเล่นกันปะถ้ารู้สึกกันนะไม่มีใครแบบตั้งใจปั่นไฟกันเลยอ่ะ อ่านี่ไงเครื่องไกล วางต่อเลือดเนี่ยไอ้เดี๋ยวมีคนตะกิดเครื่องนี้ แต่ตี้นี้เขาฮิวกันไวมากนะ คือเห็นเฟิงหมินปะเพิ่งลงมาแป๊บเดียวคือหายเจ็บแล้วอ้านี่ไงกำลังฝืนฮิวอยู่เลยทันปะ โคตรโหด เหมือนดาไว้กำลังไปช่วยนะผมไล่ดาไว้ดีกว่า นี่ไงบดีดาไว้แฟร์ฟิล จะฝืนดึงไหมไอ้สุดยอด โอเคให้กลับมาเจ็บสามเหมือนเดิม นี่มีคนกำลังจะถอนโทเทมอย่างนี้บอลไทม์ปะเนี่ย โอ้โห ถอนไวแบบไวมากอะ นั่นก็เป็นอะไรอีกอะ สวัสดีเฟิงหมิน ข้างหน้าไม่มีไม้นะ นอกจากตัวเองมีตายาก ตายากมันคุมไป <laughs> โอเค ผมรอซ้ำ อะไรนะ เฟิงหมินเลยก็ได้อะ เขาได้ไกลๆผมไปนะ ไม่ทันหรอก เอ๊ะ ตกใจหมด มา ไอ้เอาว่ะคนนี้กำลังวิ่งมาช่วยเฟิงหมิน ทำไมเนี่ย มาคนนี้เฟสแรก เฟิงหมินลมเนี่ยละลืม น่าจะแถวเนี้ยจำไม่ได้นะ มาแต่โทเค็นตอนนี้เรามีสามแล้วฮะ ค่อนข้างง่ายละ นี่ไงเฮ้ยถอนโทเทมไม่ได้เว้ยอ่ะมาดิปฏิเฟิงหมินเขาไม่เห็นตัวผมนะ มาเว้ยมาดิ อะไรแบบจะอยากถอนขนาดนั้น แทงหลังมีอยู่ไหม ถอนไม่น่าทันนะโอเคแต่คนนี้ตายละ ไอ้บอลไทม์อะโคตรสุดจัด มาระหว่างแขวนกับถอนโทเทมอะไรจะทัน ดวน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 อย่าพึ่ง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  อีเกือบ บอกกลับมาบ่อยรอบนึงสวัสดีเพื่อนนายโดนตี ได้ไหมได้ไหมได้ไหมด้วยโคตรแจ่มจัด เหมือนเดิมฮะวางแท็บไว้ฮะ <laughs> ผมไม่เคยถอดอะคือผมโคตรห่วงจัดอะตอนเนี้ยถ้าเกิดมีใครไปเหยียบเลือดผมนี่ผมต้องวิ่งกลับเลยอะ ตอนนี้สี่โอเคแล้วฮะปั่นนะนะปั่นไฟยากมาก หวัดดี คนนี้เป็น เดวิดคิงเดวิดนี่คือ ไม่มีให้หลังนะฮะ สวัสดีเพื่อนหน้าต่างคมไหม คนนี้ไม่ตายยากกันนะ สวัสดีไม่ทันละ <laughs> ดักก่อนนะ เจ๊ ไอ้ฉีกวะเฮ้ย เคพังก่อนนะ มาน่ารำคาญละอ่าคอเด็ดออกจากฝันมาผมต้องรีบกลับไปหาตัวเทพก่อน ว่าเขามาถอนแน่คือเขาจะไม่ให้ ตัวเองเหยียบเลือดอะ ปะอ่าออกมาละ <laughs> โคตรสยองจัดเลยตอนนี้สี่โทเค็นนะเหมือนเขาจะไม่ค่อยตั้งใจปั่นไฟกันเลย ปั่นปะหรือว่ายังไงขอรอกันอ่านี่ไงสวัสดีเพื่อน เห็นออร่าของดไว้นะ เห็นตัวไหมสวัสดีเพื่อน เขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจนะว่าแต่ยากคมมา โดดกลับปะ ไอ้ชี้โดดกลับคมมาโอเคมีคนเด็ดตรงนี้เจ๊ไอ้วิ่งฉีกวะเฮ้ยโคตรสุดจัด จริงๆไหนก็ไหนผมควรไล่ดไว้นะเพราะว่าดไว้ไม่มีนั่นแหละ ไม่มีตายยากแล้วไล่สุดเลย ตอนนี้ ไอ้เนี่ยเออข้อเด็ดยังไม่ได้เข้าฝันเลยอะ ลองมา ลองไม้คม เฮียยัดไม้นะผมไม่สนละเอ้ยกักมือว่ะโคตรโหด <laughs> อะไรจะแบบโคตรเท่ขนาดนั้น ไหนเอ่ย ตอนนี้คือสามคนกับ กับห้าเครื่องอะ อีวาเตะตายากไปนะ เก่งอะอะไรจะเก่งอะนะผมว่าถ้าตอนต้นเกมเขาไม่แบบ ติดเล่นมาไล่บล็อกไล่ถอนเสาน่าจะโดนแบบสักสองสามเครื่องแบบหนอๆเลยอะ โอเค โทเค็นสุดท้ายมาแล้วมัน infinity ครบห้าเม็ดแล้ว เรียบร้อยตอนนี้เขาจะปั่นไฟกันไม่ค่อยได้นะไม่ใช่ไม่ค่อยได้เนี่ยมันจะปั่นไฟกันยากมากคือถ้าเกิดเครื่องระเบิดทีนึงก็หายไปสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ โค <laughs> ตรโหด จะปั่นจะฮิวก็ยากกว่านะตอนนี้อ่านี่ไงเครื่องนี่ไงเครื่องระเบิดจนได้สวัสดีน้องคอเด็ด มาโล เอาหวา สวัสดีคอเด็ดตายากคมๆไม่ทันหรอก <laughs> เฮ้ยโคตรมันเลย เขาค่อนข้างติดเล่นกันนะก็เลยแบบค่อนข้างง่ายหน่อย ตอนนี้เหมือน คอเด็ดน่าจะต้องแจ้งจุดแล้วว่าอันเดียวก็ตุกตุกเลยเนี่ยน่าจะต้องแจ้งจุดแล้วว่า มีเทมตรงเนี้ยเขาต้องฝืนถอยให้ได้ไม่งั้นนี่คือเขาชิบหายเอา เมื่อกี้ผมแขวนไหนนะลืมอ่าตรงนี้โอ้โหเขานั่งฮิวคมเลย ผมต้องผมต้องตีเดไว้นะเพราะว่าเดไว้ฮิวนั่นไปแล้วไม่มีแทงหลังหรอก ไม่คม <laughs> เอ้ยผมได้ ผมแขวนทำไมอะไรมา คือคนที่เขาห้าวหาญมากอะ โคตรสุดจัด โอเค แต่ดไว้กับเดวิดอะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะคือเขากด เช็คไม่ค่อยพลาดเลยคือตอนฮิวเขาแบบ กดไปพลาดได้ไงก็ไม่รู้โคตรโหดจัดโหนี่เอ่ยอ่ะลอยตรงนี้ โอ้โหคนที่วิ่งฉีกไปไกลเลยเข้ามาเล็กด้วยนะ โอเค มาดักไปเอ้ยมาดักไม่ได้เขามาช่วยกันแล้ว น่าจะเป็น เดวิดคิงที่อ้อมมาช่วยฮะสวัสดี น่าจะต้องฮิวกันก่อนอยู่ละโอเคผม ผมไล่เดวิดมันก็ได้อะ เดวิดเขาไม่ค่อยวิ่งฉีกนะเท่าที่รู้สึก ลงไหม โอเคโดนปลายเล็บไปก่อน เหมือนผมแบบถอดถุงมือปาหัวเลยตีอย่างไกลไหม โอเคเพื่อน น่าจะปั่นน่าจะฮิวกันแบบยากหน่อยอะตอนเนี้ย เรียบร้อยไปเครื่องไกล ผมมาไปหาเลยปะอ่าเรียบร้อยเครื่องมันกั้นละ ไม่รู้ว่าเขาวิ่งฉีกไหนด้วยคือตอนนี้ผมโชคดีที่ตัวที่มันเกิดในร่องนั้นพอดีอะเราวางเลือดดักได้ถ้าเกิดใครจะถอนนี่คือต้องเหยียบแน่นอนอะ โอ้โหเครื่องนี้ปั่นได้อย่างเยอะด้วยเนี่ย โอเค warp กลับไปที่ เครื่องนี้ก่อนเดี๋ยวอ่าเขาเดี๋ยวนี่ แล้วก็ บอกกลับมา เจ๊บดีมองไปทางไหน <laughs> เครื่องเดี๋ยวก็โดนกั้นเดี๋ยวก็ระเบิดอยู่แล้วน่ะ <laughs> เครื่องแบบโคตรมันอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดตีที่เขาไม่ ไม่ติดเล่นกันช่วงต้นเกมอ่ะ มันจะโดนฟรีๆไปแล้วสองสามเครื่องอ่ะ น่าจะยากจัดเลยหวัดดีคุณเดอะไวท์แฟฟิล ได้ข่าวว่าเก่งจัดแม้ไม่มีไม้แล้วหลอกไฟมา อ่าหลงไฟ อีไปเล็บ รอบนึงไอ้วิ่งฉีก นี่เป็นจะฝืนวนต่อน่ะ อ่าทำไมไม่เจอละ เดี๋ยวผมวางเลือดผิด หลอกไฟคมๆมาสวัสดีแต่เองตายยากไปแล้วจำได้เปล่า โอเคถ้าเกิดผมแขวนเอาไว้นี่คือ ลุ้นหลุมนะแต่แหมขี้เกียจไปลุมละลุมลุมเลยล่ะคือไม่ค่อยจะแบบหาหลุมก่อน <laughs> เจอเท่าไหร่อ่านี่ไงเจอ ตีนเสียง ตรงนี้อ่าสวัสดี ดีนะเขาวิ่งมาทาง ซ้ายผมพอดีอ่ะผมก็เลยได้ยินนะถ้าเกิดเขาวิ่งไปทางขวาเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงเขาน่ะ โดดกลับบ่ออ่าสวัสดีเพื่อนไอ้ไม่เหยียบได้ไงก่อน โอ้โหแต่ไวรู้เองแน่โคแบบโคตรไวอ่ะ หาเพื่อนไล่อย่างนี้ต่อก็ได้ เพราะว่าบ้านเล็กไม่มีไม้แล้วน่าจะสบายหน่อย สวัสดีเพื่อนไปทางไหนเอ่ย <laughs> โอเค ตอนนั้นนะก็ไปหาเดวิดก่อน คือกูไม่รู้เองอะโอเคผมว่า ผมเปลี่ยนใจละ ผมแขวนไว้ดีกว่า เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบห้าวหาญมาก ผมกลัวไม่รู้เองอะเพราะว่าเมื่อกี้โคบไวมากอะน่าจะมีลูกนะ แต่ผมแขวนเลย คือถ้าเดวิดรอดก็ไปเป็นเรื่องของดวงแล้วกัน เนี่ยคนที่ตายผมพอใจละ เขาหากวักไม้กวักมือ อะไรจะเก่งขนาดนั้น เสียงเสียง เจ๊อาอยู่นี่ โอเค <laughs> เป็นการถ่วงเกมที่แบบ เหมือนจะเลอะเทอะนะ แต่ก็แต่ก็โอเคสนุกอะ คือเครื่องระเบิดทีนึงก็หายไปแบบ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ <laughs> ปั่นก็ปั่นเลยคือระเบิดทีโดนเพื่อนด่าแน่หายไปแบบอย่างเยอะเลยอะแล้วยิ่งโดนแบบเดี๋ยวก็กั้นเครื่องเดี๋ยวก็ต่อยนะเดี๋ยวโอ้โหแบบเครื่องไม่ติดสักทีอะ <laughs> ก็สนุกดีนะ แต่ถ้ามันได้ใช้โทเทมจริงๆจังอย่างตามเมื่อกี้มันก็สนุกอะแต่ถ้าไม่ได้ใช้เดี๋ยวคือแบบเหมือนเหมือน perk ฟรีมาเหมือนเอาแบบโทเทมให้เขาแบบ แจกแต้มอะไรอย่างงี้ก็ ชี้ผม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。